สวัสดีค่ะทุกคนที่นี่วัดราชนัดดานะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าวัดนะ แล้วตรงนี้ก็คือ อ่าพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่สามนะคะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ตรงนี้ก็ บริเวณหน้าวัดเขาตกแต่งได้สวยงามนะคะ วันนี้ก็มาชมโลหะปราสาท ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นโลหะปราสาทแห่งที่สามของโลกนะคะ แล้วก็ เป็นโลหะปราสาทที่จำลองมาจากประเทศศรีลังกานะคะ อยู่ด้านนู้น เดี๋ยวพาทุกคนเดินชมบริเวณด้านหน้าวัดก่อนเขาตกแต่ง เป็น ต้นไม้หลากสีสวยงามนะคะ การสร้างวัดราชนัดดานะคะทุกคน รัชกาลที่สามนะท่านทรงโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองสามแปดเก้านะคะแล้วก็ให้สร้างโลหะปราสาทขึ้นแทนเจดีย์ซึ่ง ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะแล้วก็มียอดปราสาททั้งหมดสามสิบเจ็ดยอดค่ะซึ่งก็หมายถึงโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนะคะ และยอดปราสาทชั้นที่เจ็ดนะคะชั้นบนสุดนู้นก็เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุค่ะ ที่วัดนี้ก็มีชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวกันเรื่อยๆเลยนะทุกคน เขาก็มากันทุกวันเลยนะคะ มีทั้งแบบมากันเองแล้วก็เป็นกรุ๊ปทัวร์พามาด้วยนะคะ ตรงนู้นข้างหน้าตรงนู้นนะทุกคน ที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนั้นนะคะ เป็นเจดีย์ วัดสระเกตค่ะเจดีย์ภูเขาทองค่ะที่เห็นเป็นสีเหลืองตรงนู้นนะจะเห็นไกลหน่อย ก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดราชนัดดาเลยเดินถึงกันได้ ตรงด้านหน้าวัดเขาตกแต่งสวยนะ เป็นมุมถ่ายรูป ได้ดีมากเลยแหละทุกคน พระประธานด้านในโบสถ์ค่ะทุกคนมีชื่อว่าพระพุทธเศรษฐุตมมุนินนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่หล่อด้วยทองแดงทั้งองค์เลยค่ะ แล้วก็เป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ที่สร้างขึ้นในสมัยของรัชกาลที่สามด้วยนะคะ เข้ามาแล้วเขาก็จะมีคาถาบูชาให้อยู่ตรงนี้นะคะ องค์หลวงพ่อสวยนะทุกคนกราบขอพรด้วยกันได้นะคะ ตรงนี้คือพระวิหารที่อยู่ด้านหลังโบสถ์นะคะทุกคน และพระประธานที่อยู่ด้านในพระวิหารมีชื่อว่าพระชุติธรรมนราศพค่ะ เข้ามาด้านในพระวิหารสวยมากค่ะทุกคน ส่วนพระพุทธปฏิมาด้านบนสุดนั้นนะคะ มีชื่อว่าพระชุติธรรมนราศพค่ะ สวยทุกองค์เลยค่ะทุกคน ถ้ามีโอกาสนะคะ อยากให้มากราบสักการะ องค์หลวงพ่อกันที่นี่นะคะ สีเหลืองอร่ามทุกองค์เลยค่ะ สวยงามมาก ส่วนของโลหะปราสาทที่อยู่ด้านข้างโบสถ์นะคะทุกคน รัชกาลที่สามท่านโปรดให้สร้างขึ้นแทนเจดีย์นะคะ ก็โลหะปราสาทก็จะมีทั้งหมดเจ็ดชั้น แล้วก็มียอดปราสาททั้งหมด สามสิบเจ็ด ยอด ซึ่งก็หมายถึง โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการนะคะ ส่วนยอดปราสาทชั้นที่เจ็ดชั้นบนสุดนะคะ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุค่ะ เดินชมความสวยงามรอบๆโลหะปราสาทกันนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกัน โลหะปราสาทที่วัดราชนัดดาแห่งนี้นะคะ ได้รับยกย่องว่าเป็นโลหะปราสาทแห่งที่สามของโลกนะคะทุกคน แห่งแรกจะอยู่ที่ประเทศอินเดียนะ แล้วก็แห่งที่สองอยู่ที่ประเทศศรีลังกาค่ะ แต่ทั้งสองแห่งก็ได้ถูกทำลายไปหมดแล้วล่ะ ปัจจุบันที่เหลืออยู่ก็คือที่วัดราชนัดดาเพียงแห่งเดียวเท่านั้นนะคะ ก็เป็นโลหะปราสาทที่จำลองมาจากของประเทศศรีลังกาค่ะ ตรงด้านหน้าประตูทางเข้าโลหะปราสาทนะคะ เขาก็จะมีคาถา มีคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ด้านในโลหะปราสาทให้นะคะ ตรงนี้ เข้ามาด้านในโลหะปราสาทค่ะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ด้านบนที่อยู่ตรงชั้นเจ็ดนะคะ ขึ้นมาข้างบนเขาก็จะมีป้ายบอกว่าโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ คือแนวปฏิบัติที่สมบูรณ์เพื่อความดับทุกข์นะคะ ซึ่งก็แทนยอดปราสาททั้งหมด สามสิบเจ็ด ยอดค่ะ ด้านหน้าก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ด้านซ้าย ด้านซ้ายก็มีพระพุทธรูปอีกเหมือนกันค่ะ ซ้ายและขวาเลย ขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะ ตรงนี้ ชั้นนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ ขึ้นมาที่ชั้นสามก็จะเป็นชั้นที่เป็นสถานที่เดินจงกรมค่ะทุกคน เดินจงกรม นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเฉยๆนะ ก็ไม่ไม่มีองค์พระพุทธรูปนะคะ เป็นทางให้เดินจงกรมค่ะ ตรงนี้ชั้นสี่นะคะทุกคนก็จะเป็นสถานที่นั่งสมาธิค่ะ วิวตรงนี้สวยนะ มุมนี้สวยทุกคน ขึ้นมาที่ชั้นห้าก็จะมีป้ายบอกเกี่ยวกับพระอริยบุคคลและพระโสดาบันนะคะ ที่ชั้นนี้ก็จะเป็น ระเบียงทางเดินเล็กๆ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นแบบให้ มาเดินชม ยอดโลหะปราสาทกันนะคะ เดินได้รอบเลยค่ะ เดินชมยอดโลหะปราสาทกันแบบใกล้ๆเลยค่ะทุกคน ไกลมาก สวยมากด้วย เหลืองอร่ามไปหมดเลย เดินได้รอบเลยค่ะ ด้านข้างทางเดินก็จะมีป้ายบอกเกี่ยวกับพระสกิทาคามีแปลว่าอะไรนะคะ สวยมากค่ะทุกคน พอขึ้นมาดูใกล้ๆนะ สวยสวยสวยสะดุดตาเลยล่ะ ป้ายตรงนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับพระอนาคามีค่ะทุกคน แปลว่าผู้ไม่มาสู่โลกนี้อีก หลังจากตายไปแล้วก็จะบังเกิดเป็นพรหมในพรหมโลกชั้นสุทธาวาสค่ะ ตรงนี้เป็นชั้นหกนะคะทุกคน ก็จะมีป้ายบอกเป็นจุดชมวิวทัศนียภาพ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็จะมีป้ายบอกเกี่ยวกับว่านิโรธคืออะไรนะคะ มีป้ายอธิบายเกี่ยวกับนิพพานคืออะไร ชมทัศนียภาพ สามร้อยหกสิบ องศา ชมยอดโลหะปราสาทใกล้ๆเลยค่ะทุกคนสวยมากค่ะ เวลากระทบกับแสงพระอาทิตย์นะสวยมากเลยเหลืองทองเหลืองอร่ามเลยค่ะทุกคน ชมวิวกรุงเทพกันก่อนตรงนี้เขาก็จะมีบอกเกี่ยวกับประวัติของวัดราชนัดดานี่นะคะ แล้วก็มีประวัติเกี่ยวกับวัดพระศรีสัตวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดมหาธาตุวรราชรังสฤษฎิ์ด้วยนะคะ ป้ายตรงนี้เดินดูวิวกรุงเทพ สามร้อยหกสิบ องศา ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าวัดค่ะทุกคน ตรงที่มีรถวิ่งอยู่นั้นนะคะตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกเกี่ยวกับประวัติของวัดโสมนัสวิหาร มีเกี่ยวกับวัดภูเขาทองด้วยค่ะ วัดสระเกศตรงนี้โบสถ์นะคะทุกคน ตรงนี้เป็นโบสถ์แล้วก็ทางขวามือนี่เป็นพระวิหารค่ะ และส่วนตรงนี้ก็คือส่วนของโลหะปราสาทชั้นที่เจ็ดนะคะทุกคนที่ซึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านในค่ะขึ้นไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุกันค่ะทุกคน จะมีคาถาบูชาพระบรมสารีริกธาตุไว้ให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นคาถาไว้ให้ที่ท้ายคลิปด้วยนะคะ ออกมาดูวิวกรุงเทพพร้อมกับโลหะปราสาท อีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหลังวัดนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังส่องแสงมาที่ยอดโลหะปราสาทสวยมากค่ะ ตรงข้างหน้าด้านนู้นนะ ทุกคนดูตรงหลังคาโบสถ์นะคะ ช่วงที่เป็นหลังคาโบสถ์สีเหลืองไกลๆตรงนู้นคือยอดเจดีย์ภูเขาทองค่ะ วัดภูเขาทอง วัดสระเกศนะคะ เห็นอยู่ไกลๆ เห็นยอดเจดีย์อยู่ตรง หลังคาโบสถ์พอดีเลยค่ะ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวชมโลหะปราสาทสวยงามที่วัดราชนัดดานะคะ แล้วก็ได้ชมวิว สามร้อยหกสิบองศาชมวิวกรุงเทพด้วย ถ้าเป็นช่วงเย็นช่วงกลางคืนจะสวยมากเลยค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปวิดีโอนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีจ้า